ต้องบอกว่าในประเทศไทยคงไม่มีใครไม่รู้จักแพลตฟอร์มอย่าง LINE ที่เราเอาไว้ใช้ในการส่งข้อความหาเพื่อนหาคนรู้จักหรือแม้แต่คุยเรื่องงานกัน แต่วันนี้เนี่ย LINE ได้กระโดดเข้าสู่โลกคริปโตแบบเต็มตัว โดยการเปิดบริษัทในเครือนะครับที่ชื่อว่า DOSI แพลตฟอร์ม Web3 จาก LINE LINE มองเห็นโอกาสอะไรในโลกคริปโต แล้วแพลตฟอร์ม DOSI มันมีจุดดีอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของคริปโตเคอเรนซีและ bitcoin มาสรุปเพื่อฟังกันครับ คลิปนี้เรามาคุยเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม DOSI ที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับในบริษัทลูกของตัว Line Official แอปสำหรับส่งข้อความยอดนิยมนะครับที่ต้องบอกว่าคนไทยเกือบทุกคนเนี่ยต้องใช้งาน และจริงๆในทั่วโลกเนี่ยก็มี user ที่ใช้งานอยู่มากกว่า 178 ล้าน user นะครับที่ Active อยู่ณปัจจุบัน แล้ว Line มองเห็นโอกาสอะไรล่ะที่เข้ามาเปิดนะครับตัวแพลตฟอร์ม DOSI นะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Web3 และ Cryptocurrency ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัว DOSI กันก่อนดีกว่าเนาะว่ามันคืออะไร DOSI นะครับเป็นแพลตฟอร์ม Web3 นะครับที่เปิดโอกาสเนาะให้แบรนด์ต่างๆ หรือบริษัทต่างๆ หรือแม้แต่ตัวบุคคลเนี่ยนะครับเข้ามาเปิดนะครับร้านค้าที่เป็นร้านค้าสำหรับตัว NFT ขึ้นมา โดย NFT ที่อยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะเปิดโอกาสเนาะให้กับคนที่เข้ามาถือหรือว่าใช้งานแพลตฟอร์มเนี่ยได้ในส่วนของสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับในตัว roadmap ของตัว DOSI เองเนี่ยก็มีการต่อยอดนะครับไปถึงตัว Land นะครับแล้วก็ Metaverse ในอนาคต เอาแล้วมันต่างจากแพลตฟอร์ม Web3 อื่นๆ ที่เราเห็นกันในโลกคริปโตยังไงอ่ะพี่แชมป์มันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ Line มีความน่ากลัวบางอย่างอยู่ ต้องบอกว่าตอนนี้เนาะ Line เองก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มแหละที่ หลายๆคนนะครับในอย่างในไทยเองน่าจะรู้จักทุกคน แล้วก็ในโซนเอเชียของเราเนี่ยก็ค่อนข้างนิยมใช้ Line เนาะยกเว้นจีนหรือว่าทางอเมริกาที่อาจจะใช้พวก WeChat หรือว่า WhatsApp อะไรต่างๆไป ซึ่งทั่วโลกตอนนี้เนี่ย user ของ Line เองก็ตกอยู่ประมาณ 178 ล้าน user นะครับที่ Active ในการใช้งานตัวนี้อยู่ แน่นอนครับด้วยปริมาณ user ที่เยอะขนาดนี้เนี่ยเขาต้องมี database ของลูกค้าเนี่ยหลากหลายประเทศทั่วโลกอยู่แล้ว ดังนั้นตัว DOSI นะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เขาเปิดให้พร้อมใช้แบบ fully จริงๆเนี่ย LINE เองก็อาจจะใช้ข้อได้เปรียบของที่ตัวเองมีอยู่นะครับในการดันสินค้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นมุมมองหนึ่งที่ผมมองเห็นว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่เป็น LINE มาทำอย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสที่จะ ผลักดันได้ไปไกลกว่าบริษัทที่แบบทำเว็บทีเล็กๆออกมา ซึ่งเราจะเห็นนะครับได้จาก partner ของตัว DOSI เองนะครับที่นอกจากจะมีบริษัทในเครือของ LINE เองอยู่แล้วนะครับตามภาพที่ขึ้นที่จอเลย ยังมีในส่วนของบริษัทชั้นนำหลาย ๆ บริษัทที่เข้ามาเป็น partner ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว SoftBank นะครับ โดย SoftBank เองครับก็ถือว่าเป็นธนาคารในญี่ปุ่นเนาะที่ต้องบอกว่ามูลค่าของบริษัทเนี่ยสูงเป็นอันดับ 2 นะครับรองจาก Toyota เลย รวมไปถึงแพลตฟอร์มอย่างตัว Naver ครับ Search Engine อันดับ 1 ในเกาหลีนะครับต้องบอกว่าจริงๆก็คล้ายกับตัว Google อะเนาะแต่ว่า ในเกาหลีเองเนี่ยส่วนใหญ่เขานิยมใช้ตัว Naver กัน ตัว Naver เองเนี่ยหลายๆ คนในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ต้องบอกว่ามี Product หนึ่งที่ค่อนข้างจะเข้ามาแล้วความนิยมอยู่ในเครือ Naver ของเรานั่นคือตัว Product อย่างตัว Webtoon นะครับ Webtoon เนี่ยหลายคนที่ชอบอ่านการ์ตูนพวกทางฝั่งเกาหลีอย่างเงี้ยจะพวกนิยายพวกอะไรอย่างเงี้ยจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ partner สองเจ้าที่บอกไปก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเป็นโซนเอเชียทั้งคู่เลยใช่ไหมครับแต่ยังมีอีกเจ้าหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นั่นคือวีซ่าที่เป็นในฝั่งของอเมริกา เห็นว่า partner ต่างๆเนี่ยเราก็ลองดูตรงนี้เลยครับจะเห็นว่ามีเจ้าอื่นอีกเยอะแยะเลยที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสังเกตได้ว่าจริงๆ Line เองก็มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือทำไม Line ถึงกระโดดเข้ามาเล่นนะครับในฝั่ง Web3 แบบนี้นะครับผมเองก็มีมุมมองส่วนตัวเนาะที่อยากจะมาถกกับเพื่อนๆเหมือนกันว่าใครคิดยังไงบ้าง เพื่อนๆคนไหนที่มีแนวไอเดียตรงนี้ก็พิมพ์ลงมาได้ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าจริงๆที่ LINE กระโดดเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเขามองเห็นโอกาสเนาะจากที่หลายๆเจ้าที่เราได้เห็นตามข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook ใช่ไหมที่เข้ามาในฝั่งของ Metaverse แบบเต็มตัวนะครับมีในส่วนของตัวแบรนด์ต่างๆ ที่ออก Product เกี่ยวกับ NFT มาไม่ว่าจะเป็นตัว Coca-Cola Nike หรือ Starbucks เงี้ยเขาก็เริ่มลงมาใน field นี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า Line เองก็ไม่อยากจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับทำให้เขาเนี่ยมองเห็นว่าโอกาสในอนาคตมันยังมีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ move ก่อน แล้วก็เขาไม่อยากจะตกตัวกระแสตรงนี้ไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของผมเนาะยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันต่อแล้วกันนะครับว่าเหตุผลมันจะเป็นยังไงเนาะลองคอมเมนต์มาคุยกันละกันนะโอเค เกริ่นเล่าเรื่องอะไรกันมามากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ต่างๆบนเว็บไซต์ของตัว DOSI ดีกว่าครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจไหมมีจุดเด่นอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็อย่าลืมครับท้ายคลิป เดี๋ยวมีในส่วนของกิจกรรมที่ตัว DOSI เขาจะแจกนะครับตัว NFT แบบตัว CLONE X นะที่ต้องบอกว่าหลายคนก็น่าจะรู้นะมูลค่าสูงมาก แล้วก็จะมีของรางวัลต่างๆ แจกมากมายเลยครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับดังนั้นติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปดูฟีเจอร์ต่างๆ หรือลูกเล่นต่างๆ ในตัว DOSI เนี่ย ผมขอพูด first impression ของผมก่อนเลยละกัน ตอนที่เข้ามาที่เว็บไซต์ตัว DOSI นะครับ สิ่งแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือมันเป็นภาษาไทยเว้ยทุกคน ภาษาไทยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่ผมไปท่องเว็บอื่นๆเนี่ย เราจะไม่เจอภาษาถิ่นของเราแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ตัว DOSI เนี่ยเขามีภาษาไทยแล้วยังมีอีก 8 ภาษาทั้งหมด 8 ภาษานะครับ ซึ่งครอบคลุม 180 ประเทศทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากคนที่แบบในไทยเราเองเนี่ยหลายคนก็มีกำแพงเรื่องภาษาใช่ไหมไปเว็บนอกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ตัวนี้เขามีภาษาไทยให้ แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นข้อดีมากๆเลยที่ทำให้กระจายครับไปทั่วโลกได้แบบดีมากๆ ในส่วนที่2นะครับที่ผมเข้ามารู้สึกว่าโอเคเลยเนี่ยนั่นคือในเรื่องของการเปิดกระเป๋าครับ DOSI เนี่ยเขาจะมีตัวกระเป๋าสำหรับ DOSI Wallet ของเขาเองอยู่แล้ว นั่นคือแค่เราล็อกอินตัว กระเป๋าเขาเนี่ยนะครับก็จะได้ขึ้นมาเองนะครับอย่างในภาพเนี่ยเราล็อกอินที่ตรงปุ่มด้านขวาบนใช่ไหมครับที่เป็นรูปกระเป๋ากดเข้าไปแล้วเนี่ยครับจะเจอมันขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมันจะมีให้เราล็อกอินผ่าน Facebook ผ่าน Line นะครับผ่านตัว Google นะครับหรือแม้แต่ผ่านตัว Naver ในเกาหลีก็จะใช้กันเยอะใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการล็อกอินที่เราจะเห็นว่าแค่กดนะครับล็อกอิน Account ที่เรามีอยู่แล้วในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็จบเลยนะครับก็จะสร้างเป็นกระเป๋าเราขึ้นมานะครับแบบในภาพที่ได้เห็นกันเลยครับนอกจากนี้นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้นะครับ NFT เข้ามาในกระเป๋าเราเลย 1 ชิ้น นั่นคือตัว Citizen DOSI ครับจะเป็น NFT สำหรับตัว DOSI โดยเฉพาะเลยนะครับในการเข้าร่วมตัว Membership ต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายต่อนะครับว่าตัวนี้มันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเพียงแค่เราล็อกอินเนี่ยก็จบเลยนะครับได้ตัวนี้มาเลยนะครับส่วนลิงก์ในการล็อกอินนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์กิจกรรมที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับลิงก์กิจกรรมนี้เดี๋ยวจะมีตอนท้ายเดี๋ยวผมจะพูดด้วยว่ามันเข้าร่วมยังไงเดี๋ยวผมบอกละเอียดแต่ว่าใครจะเข้าไปมันจะมีลิงก์ให้เรากดนะครับเข้าไปเพื่อให้ได้เปิดกระเป๋ากันก่อนไปลองเปิดกระเป๋ากันก่อนนะครับทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ล็อกอินนะครับแล้วก็ได้ตัวกระเป๋าบวกกับตัว NFT ที่เป็นตัว Citizen DOSI มาแล้วเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังด้วยตัว NFT ตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างไปเนาะเขาเรียกว่าเป็น Unique NFT นะครับแต่ละคนเนี่ยจะได้หน้าตาตัว NFT ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับอย่างผมได้ตัวนี้ที่ขึ้นหน้าจอมาเพื่อนๆได้ตัวไหนมาสามารถโพสต์อวดกันได้นะครับนะอาจจะเฉพาะคนที่ดูในวิดีโอใน Facebook เนาะก็แปะลิงก์แปะรูปมาว่าอวดกันได้เผื่อได้ตัว rare ตัวอะไรมาโดย NFT ตัวนี้เนี่ยมันใช้ในการขุดหาตัวเหรียญที่ชื่อว่า don Token ครับโดย don Token เนี่ยเราเดี๋ยวผมค่อยพูดต่อนะว่า don Token เอาไปใช้อะไรได้บ้างแต่ว่าตัวนี้มันขุดยังไงครับเมื่อเราล็อกอินนะครับในเว็บไซต์ที่บอกเนาะแล้วเข้ามาเนี่ยมันจะมีหน้าที่เขียนว่าตัว Adventure อยู่นะครับตามภาพเลยเมื่อเรากดตัว Adventure เข้าไปแล้วนะครับให้กดไปที่โบนัส don นะครับในนั้นเนี่ยมันจะบอกว่าเมื่อเราทำการเช็คอินนะครับใช้น้องเนี่ยน้องตัว NFT เนี่ยมาเช็คอินนะครับเราจะได้นะครับในส่วนของตัวเหรียญ don 50 don ขึ้นมานะครับอันนี้คือได้แบบแค่มีล็อกอินอะไรแล้วเข้ามาเช็คอินทุกวันก็ได้วันละ 50 50 เนาะนอกจากนี้อีกวิธีหนึ่งก็คืออยากได้ don เนี่ยก็คือการชวนเพื่อนนะครับมาสมัครนะครับโดยกดลิงก์ตรงนี้เขาเลยก็เป็นลิงก์เชิญเนาะสามารถที่จะเอาไปเชิญได้เหรียญ don ต่างๆมาได้เหมือนกันนะครับก็1คนที่เข้ามาสมัครก็จะได้100นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าครบ20 คนนะครับก็เท่ากับ 2,000 don ใช่ไหมครบ20 คนปุ๊บจะได้พิเศษอีกนะครับแถมมันไปอีก300 don นะครับก็อันนี้ก็สามารถไปชวนกันได้อีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราได้ don เนี่ยก็คือการซื้อ NFT นะครับบน Marketplace ของเขาซึ่งถ้าเรากดมาที่ตลาดซื้อขายตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมี NFT ที่คนที่เป็น Citizen ที่ได้ NFT Citizen เหมือนเราเนี่ยนะครับเอามาขายนะครับจะมีตั้งแต่ราคาถูกไปราคาแพงเลยก็แล้วแต่คนจะตั้งดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้ Citizen น้องแล้วเอามาขายก็ได้เหมือนกันหรือว่าใครที่อยากจะซื้อนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปกดซื้อได้เลยสมมติว่าผมถูกใจอย่างน้องตัวนี้ในรูปเนาะก็เข้าไปกดซื้อครับมันก็จะมีตัวน้องขึ้นมาเนาะแล้วเราจะเห็นนะครับจะมีราคาบอกแล้วก็จะมีเขียนว่าซื้อตอนนี้กดซื้อตอนนี้เข้าไปนะครับมันจะให้เราถามเราว่าเราจะจ่ายเงินยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็นใน ต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยเราสามารถจะจ่ายเงินเนาะผ่านตัวบัตร credit card วีซ่านะครับหรือว่าตัวที่อาจจะเป็นแอปอื่นๆที่เป็นแอปโอนมาได้เลย แต่ว่าในประเทศไทยตอนนี้นะครับยังเชื่อมต่อได้แค่ MetaMask เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะถามว่าให้เราเอากระเป๋า DOSI ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับ MetaMask ของเราไหมนะครับก็อาจจะต้องเป็นคอมที่เคยติดตั้ง MetaMask ไว้ก่อนนะครับอาจจะต้องเป็นคนที่เล่น DeFi ประมาณนึงนะครับแล้วก็เอาตัวกระเป๋านั้นนะในการจ่ายเงินเข้ามานะครับก็ตามภาพเลยเนาะ อ่ะทีนี้หลายคนคงสงสัยกันต่อว่าโอเคพี่แชมป์ก็เอาน้องมาแล้วได้เหรียญ don แล้วเหรียญ don เอาไปทำอะไรต่อนะครับต้องบอกว่าเหรียญ don ตอนนี้จริงๆเหรียญ don เขาจะบอกว่ามันเป็น utility ใช้ใน ecosystem แหละเนาะก็เอาไปทำอะไรที่เป็นกิจกรรมที่ตัว DOSI เขาจัดขึ้นมาได้หมดนะครับแต่อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าได้มาเลยทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าเราดูที่แถบบาร์ด้านบนนะครับเราจะเห็นคำว่า Adventure อยู่ เมื่อกดไป Adventure หน้าแรกเนาะเราจะเห็นว่ามันจะมี Adventure ประจำสัปดาห์ครับที่จะให้เราเนี่ยเอาตัวเหรียญ don ของเราเนาะเข้ามาร่วมนะครับวางนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของตัว NFT ต่างๆ ตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสุ่มนะครับ NFT ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลาย ๆ ตัวมีมูลค่าที่ค่อนข้างจะแพงนะครับยกตัวอย่างครับ NFT Blue Chip อย่าง Invisible Friend อย่าง Cool Cat อย่างนี้นะครับเป็นหลาย ๆ ตัวที่ค่อนข้างจะดังเนาะและคนไทยก็รู้จักกัน แบบนี้นะครับจะมีรางวัลมาแจกเรื่อย ๆ จากการสุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้ don เข้ามาก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับอันนี้คืออย่างที่ 1 อย่างที่2นะครับถ้าเราเข้ามาดูในหน้าของการเป็นสมาชิกที่อยู่บนแถบด้านบนอันที่3เนี่ยเราเข้ามาแล้วครับเราจะเจอ Account ของเราบวกกับ NFT ของเราที่เรามีอยู่ แล้วเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าจริง ๆ NFT Citizen เนี่ยมันมีระดับทั้งหมด 4 ระดับนะครับซึ่งแต่ละระดับเนี่ยต้องมีเงื่อนไขในการขึ้นนะครับซึ่งในนั้นมีการใช้เหรียญ don อยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าผมใช้ในส่วนของนักเดินทางนะครับผมเป็นเลเวล1อยู่เนาะก็เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลเวล1อยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างในการที่ผมจะอัพไปเป็นเลเวล2เงื่อนไขก็บอกว่าเอ้ยอย่างน้อยๆผมต้องมี NFT ทั้งหมด 5 ตัว ต้องมี Citizen DOSI เนี่ย5ตัวนะครับผมอาจจะต้องไปซื้อจากข้างนอกมาให้ครบ 5 ตัว แต่ว่าคำเตือนนะครับ 5 ตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วนะครับ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยมันจะแปลงร่างกลายเป็นตัวเลเวล2ตัวเดียวนะครับก็เหมือนเป็นการรวมร่างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะหายไปเลยนะครับ NFT 5 ตัวนี้จะหายไปเลย แล้วกลายเป็นตัวเดียว อันนี้ต้องระวังนะครับ ใครรักตัวไหนไม่อยากขายตัวไหนก็เก็บไว้นะครับ เตือนไว้ก่อน อันนี้คืออันเงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่2ครับนั่นคือในเรื่องของการปริมาณการซื้อครับ NFT ของเราจำนวนเงินมันต้องให้ครบ 200 USD นะครับหรือราวๆประมาณ 6,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับส่วนเงื่อนไขสุดท้ายครับก็คือนี่แหละเราจะได้ใช้ตัวเหรียญ don และนั่นคือในส่วนของตัวเราต้องสะสม don ให้ครบ 1,000 don นะครับเพื่อที่เอา 1,000 don ตรงนั้นเนี่ยมาตัดนะครับมาตัด ออกนะครับ ก็จะใช้ไปเลย 1,000 ดองเนาะก็จะทำให้ถ้าเราทำครบทั้ง 3 เงื่อนไขเนี้ยเราสามารถเลื่อนขั้นเป็นเลเวล2ได้เลเวลอื่นๆก็จะมีเงื่อนไขของเขานะก็ไปดูไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูในส่วนของการเพิ่มเลเวลนะครับว่าการเพิ่มเลเวลของเราเนี่ยมันทำให้เราได้อะไรต่อ สิ่งที่เราจะได้จากการเพิ่มเลเวลให้กับตัว NFT Citizen ของเราเนี่ยนั่นคือเรื่องของการที่เราจะทำได้เหรียญตัว นั่นคือเรื่องของการที่เราจะได้เหรียญ don ครับเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับเลเวล2เนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะได้ตัว don ที่เราเนี่ยเวลาไปเช็คอินเนาะเนี่ยครับเวลาไปเช็คอินเนี่ยด้วย NFT ของเราเนี่ยจะได้เป็น 200 ดอลได้เป็น 200 ดองต่อวัน จากปกติ 50 เนาะจะได้เป็น 200 แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งเรามีตัว ไอตัว NFT ของเราที่เราถืออยู่มันเยอะขึ้นนะครับ ก็จะได้ทวีคูณเข้าไปอีกเห็นไหมก็ได้จาก100นะครับจาก 200 ใช่ไหมมีอีกตัวหนึ่งตัวที่ 2 ก็ได้เป็น 300 มีตัวที่ 4 มีตัวที่ 3 ก็ได้เป็น 400 แบบนี้ไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็จะสำหรับคนที่อยากจะปั๊มตัว don เพื่อเอาไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็น 2 ข้อนะครับที่เหรียญ don เอามาใช้อยู่ แต่ว่าก็แล้วแต่ในอนาคตครับว่าทาง DOSI จะจัดอะไรขึ้นมาอีกเนาะก็สามารถใช้ don ในการจับจ่ายใช้สอยได้ใช่ไหมครับ โอเค พูดถึงตัว Citizen DOSI ไปเยอะแล้วนะครับ เรามาดูที่หน้าหลักของตัว dosi.world บ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรที่แจ๋วๆบ้างไหมนอกจากตัว Citizen DOSI ถ้าเราเข้ามาดูเลื่อนลงมาดูนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เขาเริ่มมีร้านค้านะครับ หลาย ๆ เจ้าเข้ามาวางแล้ว ซึ่งในการที่จะสร้างร้านค้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะต้องติดต่อเข้าไปหาทีมงาน DOSI ก่อนนะครับ ถ้าบ้านเราก็จะคล้ายกับตัว Bitkub Store ใช่ไหมครับ ที่ร้านค้าต่างๆ ก็ต้องติดต่อเข้าไปทาง Bitkub ก่อน อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ ติดต่อไปทีมงานมันจะมีปุ่มให้ติดต่ออยู่ที่หน้าแรกนะครับ ทีนี้ร้านค้าเนี่ยก็จะมีสินค้าหลายแบบนะครับ มีทั้ง Metaverse มีทั้งตัวเกี่ยวกับเรื่องของไอวงไอดอลต่างๆนะครับที่เวลาเราไปซื้อ NFT ก็ได้อาจจะได้บัตร Meet and Greet อาจจะได้ตั๋วคอนเสิร์ตอะไรไปก็ว่าไปนะครับ หรือแม้แต่ตัวเกมนะครับที่จะเป็นตัว DOSI เกมนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นทีมของพวก LINE เกมอะไรแบบนี้นะครับมาทำซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจหลายอันนะครับและยังมีนะครับอีกเจ้าหลาย ๆ เจ้าที่กำลังตามมา ซึ่งจะเห็นนะครับว่าหลาย ๆ เจ้าที่เข้ามาให้ความร่วมมือตอนนี้ก็คงมองแหละว่า LINE น่าจะผลักดันเขาไปสู่ความ global ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขามีหลากหลายภาษานะครับแล้วก็มีฐานลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้เกิดการจอยตรงนี้กัน ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับเพื่อนๆลองมาเปิดดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บเอาไว้ให้ เป็นไงบ้างครับทั้งหมดนี้นะก็จะเป็นมุมมองคร่าวๆนะครับแบบ overview นะครับที่ผมไปลองเล่นตัว DOSI มานะ เพื่อนๆคิดว่าไงน่าสนใจไหมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ลองไปเล่นดู แล้วที่สำคัญนะครับที่เราจะคุยช่วงท้ายนั่นคือในเรื่องของกิจกรรม Giveaway นะครับตัว Happy Holiday DOSI นะครับที่เขาจะมาแจกนะครับรางวัลมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาท จะแจกอะไรบ้างนั้นครับเรามาดูกัน ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่คลิกด้านล่างครับผมแปะไว้ตรง description นะครับกับคอมเมนต์ปักหมุดไว้แล้วนะครับก็คือตัว DOSI Happy Holiday Giveaway เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเขาบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แจกให้กับ commu ของคนไทยโดยเฉพาะนะครับ รางวัลเนี่ยจะมีตั้งแต่รางวัลที่1นะครับคือ CLONE X นะถ้าเพื่อนๆได้เห็นหน้าจอนะครับ CLONE X คือ NFT ตัวนี้ต้องบอกมูลค่าฟอร์ตอนนี้ก็คือสูงมากนะครับ เมื่อก่อนเคยสูงกว่านี้อีกเนาะ แล้วก็ผมก็เคยดอยตัวนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับคือ Pudgy Penguin นะครับ ก็เป็น NFT Blue Chip อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเนาะสองตัวนี้เป็น Blue Chip ทั้งคู่ แล้วก็รางวัลที่ 3 ที่ 4 นะครับ จะเป็น USD นะครับ อย่างนี้ตั้งแต่ 1,500 300 200 100 นะครับ แจกให้กับ 22 นะครับ อันดับนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดในเกมอันนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้ครับจะมีระยะเวลาจัดนะครับไปจนถึงวันที่ 20 มกราคม 2023 นะครับก็คือมกรานี้นั่นเองนะครับเมื่อเพื่อนเลื่อนลงมานะครับจะเห็นเนาะจะเป็นลิงก์นะครับให้เราเข้าไปเปิดกระเป๋าเนาะอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนเปิดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เอาตัว wallet มาใส่นะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปตามภาพเลยครับคือเข้าไปที่ citizen.dosi.world นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะให้ล็อกอินใช่ไหมจะใช้ Line Facebook ก็ได้แต่อย่างของผมผมใช้ Line เนาะ เมื่อเราทำการสมัคร Account เรียบร้อยเนี่ยเขาจะถามหาตัวกระเป๋านะครับของตัว DOSI Wallet ซึ่งวิธีการเอามานะครับก็คือให้เราทำตามภาพนะ คือไปที่ตัวกดตัวกระเป๋าไอคอนกระเป๋าด้านบนขวาบนนะครับ แล้วก็ลงมากด 3 ขีดนะจาก pop up ที่มันเด้งขึ้น กดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีเขียนนะครับว่าบัญชีของฉัน ให้กดเข้าไปตรงบัญชีของฉันครับพอกดเข้าไปตรงบัญชีของฉันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีไอคอนที่เป็นตัว QR code ด้านขวาบน กดเข้าไป มันจะมีกระเป๋านะครับเลขกระเป๋า wallet ของเรา ให้เราสามารถที่จะคัดลอกที่อยู่นะครับ แล้วกดตรงนั้นมาวางที่กรอบของตัวเกมได้เลยนะครับ มาวางตัวที่ช่องที่ให้กรอบของเกมได้เลยนะครับ เท่านี้เสร็จแล้วนะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จแล้ว จากนั้นกดไปต่อนะครับในเกมเขาจะมีให้กรอกตัวอีเมลอะไรนิดหน่อยนะครับเขาจะมีให้กรอกอีเมลอะไรเพื่อที่ได้ส่งโค้ดไปยืนยันว่าเป็นเจ้าของอีเมลนั้นจริง ๆ ถูกนะครับจากนั้นเนี่ยพอเราได้โค้ดได้อะไรกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอื่นๆที่เราไปทำอีกนะครับ เพื่อที่จะสะสมแต้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ follow Discord follow Twitter ของเขานะครับหรือแม้แต่การชวนเพื่อนนะครับมาเล่นกิจกรรมนี้ด้วย ก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเพิ่มในส่วนของคะแนนที่เราจะเอาไปคิดได้นะครับ ยังไงอันนี้ก็มาลองทำกันดูนะครับ ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ รางวัลค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ยังไงมาดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับ LINE เองก็เป็นแพลตฟอร์มที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็นี้ก็เข้ามาสู่โลกฝั่ง NFT crypto แบบเต็มตัวแล้ว ก็ค่อนข้างจะ positive ต่อตลาดนะว่าเจ้าใหญ่ๆเขาก็เริ่มลงมาเล่นกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่มองว่าเอ้ยในอนาคตเทรนด์ตรงนี้เนี่ยมันจะยังอยู่ไปหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการที่ LINE เข้ามาลุยแบบนี้พิมพ์คุยกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะ แล้วยังไงพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมแชมป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ